อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมันทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน Happy Birthday ที่บ้านของไข่ อรุณสวัสดิ์ครับคุณแม่ อรุณสวัสดิ์จ้าลูกรัก สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ขอบคุณครับคุณแม่ ให้ผมช่วยคุณแม่เตรียมอาหารนะครับ ได้สิจ๊ะ คุณแม่ครับ ขอบคุณที่จัดงานวันเกิดให้ผมนะครับ วันนี้เพื่อนๆจะมากัน ผมอยากให้เพื่อนๆได้กินอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่ครับ ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเตรียมให้ครบเลยไม่ต้องห่วง ขอบคุณครับคุณแม่ สวัสดีทุกคน วันนี้คุณแม่ทำอาหารสูตรพิเศษสำหรับทุกคนด้วยนะ อาหารชุดแรกมีไก่อบ ไข่ต้ม เนื้อปลาและนมจืด ที่อุดมไปด้วยโปรตีน เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างพวกเราเป็นที่สุด มีข้าวและขนมปัง มันเทศ เผือก มันต้มและข้าวโพดด้วย อาหารเหล่านี้ให้พลังงาน ทำให้เรามีพลัง ฉันรู้ว่านี่คือของโปรดเธอใช่ไหมล่ะข้าวโพด ใช่แล้วล่ะ ขอบใจมากๆเลยจ้า
สลัดผักจานนี้มีทั้งแครอท ฟักทอง ผักบุ้ง ผักคะน้า ผักกาดขาว และดอกกะหล่ำ ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันไม่ป่วยง่าย
ใช่แล้วล่ะ
ฉันดีใจนะที่นายชอบกินผักแล้ว
เพราะผักใบเขียวเหล่านี้ทำให้ฉันมีระบบขับถ่ายที่ดี ฉันจะต้องกินสิ จะได้ไม่ท้องผูกยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า
ดีมากเลยไข่
ส่วนผลไม้รวมจานนี้ก็มีทั้งส้มโอ องุ่น เสาวรส มะละกอ กล้วย แอปเปิล แล้วก็น้ำผลไม้ด้วย อาหารเหล่านี้ทำให้เราผิวสวยและทำให้ไม่ป่วยง่าย
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย ฉันก็เลยเตรียมไว้พร้อมสำหรับทุกคนเลยนะ
สุดยอดมากเลยไข่
และอาหารชุดสุดท้าย ฉันมั่นใจมากว่าต้องถูกใจน้ำมันที่สุด ว้าว มีทั้งเนย ชีส มะพร้าว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง และปลาทะเล อาหารไขมันดีทั้งนั้นเลย ถูกต้องนะครับ
เค้กผลไม้รวมมาแล้วจ้า เด็กๆมาเป่าเค้กวันเกิดให้ไข่กันเถอะ
พร้อมครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะไข่
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะ
เอาละจ้ะเด็กๆ เป่าเค้กแล้วก็ลงมือกินได้เลยนะจ๊ะ รับรองว่าอาหารมื้อนี้จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และเติบโตสมวัยแน่นอนจ้า
ขอบคุณครับ
อาหาร 5 หมู่ที่ประกอบไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันนั้น เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของน้องๆ เพราะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายเติบโต แข็งแรง สมบูรณ์ มีสุขภาพที่ดี รู้แบบนี้แล้ว น้องๆ ก็จะต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะคะ